ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็ gzy studio จะมาสอนวิธีการใช้ Auto Execute ของ fluxus นะ แล้วก็จะสอนวิธีการใช้ fluxus อีกแล้วในการไม่ต้อง getkey แต่ว่าสามารถใช้สคริปต์ได้อยู่นะ ก็คือเราก็จะต้องมีไฟล์ Explorer ก่อน หรือไม่ว่าจะเป็นแอป ทางภาษีเขียวหรือแอปบางอย่าง เราก็ต้อง โปเกมอนบอนนี่หาตรงดาวน์โหลด ปุ๊บกด หาตรง fluxus พอเราเจอ fluxus แล้วเรากดหนึ่งทีไป แล้วก็กด Auto Execute อันนั้นสุดหนึ่งทีไป อันนี้ให้ถ้ามีไฟล์อะไรก็ลบไปนะไม่ต้องใช้ถ้าเรากดเพิ่มไฟล์ขึ้นมานะ ตั้งชื่อมันว่า ทำอย่างนี้ง่ายกว่า แล้วก็เข้ามาที่ fluxus นะตามวิธีก่อนแล้วก็เข้ามาที่ Auto Execute กดใหม่กดไฟล์ กดตกลง ใส่ข้อความ แก้ไข ปุ๊บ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 แล้วก็ ใส่มันมาสคริปต์ นี่ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ นี่ก็เข้าเกม แล้วก็ให้ดูเลยว่าไม่ต้องมีหรอกคีย์ใช้แค่ กดคีย์แล้วไอ้ห่า ล้างจานแป๊บ
ล้างจานล้างอะไรเลย
ล้างอยู่ ล้างจานยังไม่เสร็จหรอก แต่จะทำ โอเคนะ พอเราเข้าเกมมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ สคริปต์ที่ใช้เป็นสคริปต์ของนารุ ดังนั้นเวลาที่เรากดใช้ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเป็น whitelist ของนารุสำหรับคนที่ reset HW เห็นไหม ไม่ต้อง getkey แต่ยังสามารถใช้สคริปต์ได้ โคตรตึง โคตรตึง นี่โคตรตึง โคตรตึง เป็นยังไง เป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคสำหรับคนที่อะไรก็มาสอบถาม Discord ได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ในใต้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันขอบคุณครับ